อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาสอนการยิงธนูในเกม Minecraft นะฮะ อ่าเดี๋ยวโปรโมทนิดนึงนะฮะ อ่า เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ก็คือฮารุฮินะฮะ อ่าซึซึมิยะฮารุฮินะฮะ อ่า บางคนจะถามมึงดูยังไงวะ ก็เนี่ย อ่า ดูตรงที่คาดผมนะฮะ แล้วก็ดูชุด นะฮะ โอเค อาจจะเหมือน หรือไม่เหมือนก็ได้ แต่ผมคิดว่าเหมือนดีนะ โอเค เรานอกเรื่องไปมากละ โอเคฮะ หลักการยิงธนูง่ายๆเลย อะไรเนี่ย โอเค โอ้โห โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมฆ่าพวกนี้ก่อน เดี๋ยวจะสอนยิงธนู ยิงแบบในระยะไกลแล้วแบบยิงให้แม่นๆนะ อ๋อ โอเค ออกมาจากบ้านก่อน โอเค เราจะมาหาเหยื่อกันนะ อ่า อ๋อ เจอหมูละ โอเค หลักการยิงง่ายๆนะครับ ถ้าเป้าหมายอยู่ที่ไกลๆนะฮะ ให้เราทำการหงายขึ้นนะ ห่างจากเป้าหมายสัก ไม่รู้เหมือนกันนะ กะเอา นะฮะ เดี๋ยวอยู่นิ่งๆดิ นะฮะ อย่างนี้ฮะ ปุ้ง ตายเห็นไหมฮะ ให้เรากะเอาฮะ ให้เราแบบ ถ้าเป้าหมายมันอยู่ไกลๆ ให้เราหงายธนูขึ้นไปนิดนึง แต่ถ้ามันอยู่ไกลมากก็หงายขึ้นไปเยอะๆ เนี่ยนะ ตรงเนี้ย อ่า เดี๋ยวผมจะลองไกลๆดู นะ หงายขึ้นไปเยอะๆนะฮะ เอ้า ไอ้สัตว์ ไม่โดน ต้องกะเอาให้ถูกๆนะ เอ้า ไม่ไม่โดน ไอ้เหี้ย โอเค โอเค ใหม่ใหม่ หมู ว้าวเลย อ่า เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ชอบมากจริงเลย skin ตัวเนี้ย โคตรชอบเลย โอเคฮะ ตอนนี้ผมเล่นอยู่ใน multiplayer นะ อยู่กับคุณฮีโร่นะ อ๋อ โอเค อ่า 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 เดี๋ยวเราจะมาฝึกยิงกันต่อนะ ถ้าอยู่ในระยะใกล้ๆประมาณนี้นะ ไม่รู้กี่เมตรเหมือนกัน เนี่ยประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย เอาอยู่นิ่งๆดิ ให้เราหงายขึ้นจากตัวนิดหน่อยนะ แล้วมันจะโดนครั้งเดียวตายเลย อ่า หวังว่าคงจะเข้าใจกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเป้าหมายอยู่ไกลให้เราหงายขึ้นนะ อย่างนี้มันก็จะโดน นะเห็นไหมโดนอีกแล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวจะลองทดสอบแบบยิงไกลๆดูนะฮะ เดี๋ยวขอหากันโอเคเจอ เจอวัวเจอวัว อ่าผมจะถอยมาประมาณนี้นะครับแล้วก็หงายขึ้น เอา ยิง เอา กะเอานะครับ โอเคโดนแล้ว เนี่ยสำหรับที่มันเดินอยู่แล้วก็เบนไว้ข้างหน้าสักนิดนึง ยิงตาย อ๋อมันอยู่ใกล้เกินไป มันมีเถาวัลย์มาบังด้วย โอเคเอาหายเอ้ยแม่งหายไปไหนวะ โอ้นี่นี่นี่เนี่ยนอนวางแบบนั้นด้วย เอาอยู่นิ่งดิ โอเคครับยิงไปแล้วไม่โดนเราต้องหงายสูงๆนะครับถ้าเป้าหมายอยู่ไกล หรือไม่ก็เดินไปยิงแม่งเลย แกะแกะ โอเคไม่โดน โอ้โดนแล้วโดนแล้วแต่ไม่ตาย อ่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ